วันนี้นะครับก็อยู่กับอาจารย์เพียวแสกนกรรมในตำนานอีกแล้วนะครับ คือหมอเพียวนะครับก็ อยากจะมานะครับชักชวนนะครับผู้ที่อยากจะดูดวงนะครับ ก็ให้มาศึกษาในเรื่องของเส้นต่างๆก่อนนะครับ ผู้ที่อยากดูดวงนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีนะครับพื้นฐานในเรื่อง การเคยได้ยินได้ฟังมานะครับจากครูบาอาจารย์หลายคนนะครับ ซึ่งการดูดวงนี้นะครับเปรียบเป็นการ อนุมานนะครับคือการเทียบเคียง นะครับ สองอย่างนะครับสองอย่างสองสิ่งนะครับเพื่อหาปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ปรากฏการณ์ใหม่ หมอเพียวจีเนียสนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับถึงหลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายคือสมองชีวิตจิตใจนะครับเส้นนี้ ก็จะทำนายเกี่ยวกับ ระบบความคิดของเรานะครับสมอง นะครับปัญญา อันนี้ชีวิตก็จะเป็นลักษณะการดำเนินชีวิตนะครับการดำเนิน ชีวิตนะครับและวิถีชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นจิตใจนะครับสภาพจิต จิตวิญญาณอากาศธาตุนะครับ ทีนี้อันนี้ทำนายเกี่ยวกับอะไรที่เป็น โลกนะครับ โลกทางจิตวิญญาณนะครับโลกทางจิตวิญญาณ อันนี้การดำเนินชีวิตก็จะเป็นการทำงานนะครับ การทำงานนะครับการทำธุรกิจทั่วไปนะครับการทำธุรกิจ ทั่วไปแล้วก็สมองนะครับสมองก็จะเป็นระบบประสาทนะครับ ระบบประสาท กล้ามเนื้อนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับ มันก็จะเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวเนื่องกันนะครับหลายอย่างนะครับ จนกว่าจะมาเป็นคำทำนายให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับหมอเพียวแสกนกรรม